การนำเสนอผลงานนางสาวปริศนามีทรัพย์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตำแยสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลพระเหลาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ คุณวุฒิทางการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกการศึกษาปฐมวัยศึกษาจากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาเอกการบริหารการศึกษาจากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยพิษณุโลก ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร แก้ไขปัญหาและพัฒนาหลักสูตรปฐมวัยโดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ เลือกหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนท้องถิ่นและสามารถนำไปปฏิบัติจริงได้ในรูปแบบแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการจัดทำและพัฒนาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะ ที่สำคัญโดยมีการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลายและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงและมีการประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนชั้นปฐมวัยสอง ให้สอดคล้องกับจิตวิทยา พัฒนาการ และการทำงานของสมองที่เหมาะกับอายุ วุฒิภาวะและระดับพัฒนาการเพื่อให้เด็กทุกคนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพออกแบบการเรียนรู้ของเด็กให้เด็กได้ลงมือกระทำเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าได้เคลื่อนไหวสำรวจเล่นสังเกตสืบค้นทดลองและคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้จัดหาสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กชั้นประถมวัยสอง โดยการจัดกิจกรรมเกมการศึกษา จัดทำสื่อที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนตามหน่วยการเรียนรู้ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในห้องเรียนโดยการจัดมุมประสบการณ์ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้านพุทธิพิสัยหรือด้านความรู้ ด้านเจตพิสัยหรือด้านเจตคติด้านทักษะพิสัยหรือด้านทักษะ การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำงานวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยที่ได้รับการจัดกิจกรรมเกมการศึกษา การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดตกแต่งห้องเรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้มีความปลอดภัยและมีความสุขจัดทำสื่อสารสนเทศต่างๆ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทักษะชีวิตจากการให้ผู้เรียนได้ลงมือคิดดำเนินกิจกรรมและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ปลูกฝังค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตและปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล บัญชีเรียกชื่อและสมุดบันทึกพัฒนาการเด็กนักเรียน บัตรบันทึกสุขภาพประจำตัวเด็กนักเรียน สมุดรายงานประจำตัวเด็กนักเรียนการดื่มนม การแปรงฟัน ออมทรัพย์ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำโครงการเยี่ยมบ้าน เพื่อเสริมป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ ปฏิบัติงานด้านวิชาการของสถานศึกษา และประสานความร่วมมือกับชุมชนผู้ปกครองหน่วยงานภายนอกเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการ มีการจัดทำกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เพื่อมีความสามารถประสานงานมีเหตุผลสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ มีเทคนิคการพูดชักชวนเสนอแนะให้กำลังใจทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยสามารถวางตัวในการเป็นผู้นำผู้ตามและเป็นผู้ให้ผู้รับที่ดี ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าประเมินความรู้และทักษะของตนเองเพื่อจัดทำแผนพัฒนาตนเองตามความสามารถและคุณลักษณะพร้อมประเมินปัญหาหรือความต้องการในการทำงานในสถานศึกษาโดยเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนาตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งแบบปกติและออนไลน์ในสาขาที่เหมาะสมกับตนเองการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและนอกสถานศึกษาทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการหรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เช่นแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook โดยมีเพจแบ่งปันสื่อชิ้นงานชื่อเพจสื่อปฐมวัย by ครูหลิน นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่สองการประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยองค์ประกอบที่สองการประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะเข้าห้องเรียนคุณครูหวี วันนี้ครูหวีจะมีอะไรมาให้เด็กๆเล่นด้วย วันนี้เราจะมาทำต้นไม้เปลี่ยนสี ใครอยากทำต้นไม้เปลี่ยนสีกับครูหวีมั้งใครยกมือขึ้น ใครอยากเล่นมั้งคะ ใครอยากทำต้นไม้เปลี่ยนสีมั้งอ้าไอดินอ้าวทีนี้เราร้องเพลงกันก่อนแล้วร้องเพลงกันก่อนก่อนที่เราจะทำต้นไม้เปลี่ยนสี สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดี เตรียมตัวนะใครอยากจะได้ต้นไม้เปลี่ยนสีจากจากอะไรลูกจากอะไรคะ จากอะไรลูก เราจะจิ้มสีจากต้นไม้
ไม่ยอม
เห็นไหม
ตัวนี้ฟังไหม
ตอนนี้มีหรือยังใบไม้คะตอนนี้มีหรือยังคะใบไม้
มี
ยังไม่มีใบไม้ใช่ไหมลูกยังไม่มีใบไม้ใช่ไหมเราจะทำใบไม้ให้เต็มต้นเลยจากอะไรลูกจากอะไรคะ จากอะไรลูก จากสี อ่าจากสีนะคะเอาเตรียม เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานให้ก่อนครูบีจะแจกใบแจกใบงานให้ก่อน ถือไว้นะคะถือไว้ถือไว้ก่อนลูกถือไว้ ไว้ก่อน
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ครับเอารอก่อนเดี๋ยวจะเอาสีให้เด็กๆกลุ่มละ
ให้ยอมรักไหมตัวนี้
สี
รักเหรอ
อันนี้อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ เขาเรียกอะไรลูก เขาเรียกอะไรคะ
ตัดต้นไม้
คัตตบัตรเราจะเอามาจุ่มสีมาทำใบใบลูกใบไม้ อ่าทำใบไม้ อ่ารอก่อนลูกรอก่อนรอก่อน
สีดำ สีดำสีเขียว
อ่าถือไว้ครับถือไว้ถือไว้ครับอ่าถือไว้ก่อนถือไว้ลูกถือไว้นะคะ ไหนได้สีอะไรแล้วสีม่วงใช่ไหม
บ๊ายบาย
อ่า โอ้ยอันนี้ลูกอ่ะถือไว้ค่ะถือไว้นะคะ ค่ะ นี่ครับ ครับ อ่า ครับ อ้าวรอก่อนรอก่อน เอาไหม อ่าดูนะดูนะครูจะทำให้ดู ทำให้ดูนะดูนะ อ่าเด็กๆดูนะคะเราจะเอาคัตเตอร์บัตมาจิ้มที่สีของเราใช่ไหมลูกและทีนี้เราก็จะมาทำใบไม้ เราอยากได้อันเล็กเราก็จิ้ม น้อยๆถ้าเราอยากได้ใบใหญ่เราก็จิ้มให้มัน จิ้มกว้างๆไปจิ้มใหญ่ๆไป นะคะ เต็มต้นเต็มต้นเลยเราก็จะจิ้มไปเรื่อยๆเห็นไหมคะเราก็จะได้ใบไม้ที่แสนสวย เป็นรูปผลไม้ อ่าดู อ้าวทีนี้ให้เด็กๆลองทำดูให้เด็กๆลองทำดูเอาสีที่จานสีของเราจิ้มลงไป จิ้มลงไปตรง ตรงสีนะคะ จิ้มลงไป เอาลองดูสิคะลองดูสิคะ จิ้มเลยค่ะจิ้มเลยค่ะ เอาไอดินเราจิ้มลงลูกนี่จิ้มลงครับนี่จิ้มลงอย่างนี้ครับ อ้าวจิ้มลงครับจิ้มลงให้มันเป็นให้มันเต็มต้นเลยลูกให้เต็มต้นใบไม้ให้มันเต็มต้นเลย จิ้มเลยค่ะจิ้มเลยนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วลูกถูกแล้วค่ะจิ้มลงไปใช่ค่ะ อ่าจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มลงแบบนี้ค่ะ นี่ตรงนี้เห็นไหมคะ นั่นแหละอ่าจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอาสีลูกจิ้มเอาสีตรงนี้ครับนักรบนะตรงนี้ลูกตรงนี้ครับตรงนี้อ่า เห็นไหม ใช่โอ้ยของไอเดียใกล้จะเต็มแล้วลูกเอาครับ เอามาจิ้มจิ้มสีก่อนลูกจิ้มสีมาจิ้มสีมาปัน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 จิ้มสีตรงนี้ลูกจิ้มสีมามาใส่ตรงต้นไม้เห็นไหม มาจิ้มสีตรงตรงต้นไม้นี่แบบนี้ครับนี่ เห็นไหม เอาให้มันเต็มต้นนะคะให้มันเต็มต้นนะลูกให้มันเต็มต้นนะให้มันเต็มต้นนี้เห็นไหมคะ นะเก็บเก็บออกจากตะกร้าทีเนี้ยก็เก็บเข้าใหม่ค่ะ ถ้าทีมเก็บออกจากตะกร้าแล้วก็ช่วยกันเก็บเข้าใหม่ลูก
พวกเขา วี วี เด็กเกินหน่อยนะ เอา คุณครู เอาไหม เอา ลองเอาใหม่นะเริ่มเริ่มต่อ เด้อ เด้อ เฮ้ย เฮ้ย ดึงอ่ะดึง ดึง
อ่าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ชนกันนะอย่าไปชนกันนะ
เอา
เห็นคือบ่อ้อมเสาเหรอลูก